สวัสดีค่ะนะคะ สวัสดีนี่นะคะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่นะคะ เอฟ ซี ทุกๆท่านเนาะวันนี้นะคะเราจะมาทำคลิปนะคะมอบเป็นเอ่อค่าน้ำนะคะให้กับทางวัดนะคะ โดยมีคะแนนนะคะ ที่คุณแม่คุณธิดานะคะ ท่านเอ่อ เอ่อประสงค์นะคะ แล้วก็เมตตานะคะ ให้น้องๆนะคะได้มาเอ่อ ให้ให้พวกเราชาวช้างนะคะ ได้มาทานน้ำนะคะ กับทางวัดเนาะในช่วงที่ไลฟ์สดใกล้ๆป่านะคะ ก็เราไลฟ์อยู่ ฝั่งนี้นะคะ ในป่าฝั่งนี้นะคะ แต่ตอนนี้นะคะเราจะมามอบคะแนนนะคะ ให้กับท่านเจ้าอาวาสสำนักสงฆ์นะคะ เป็นคะแนนที่คุณแม่นะคะ ท่านส่งมอบให้ทางวัดเนาะ น้องๆจะได้ทานน้ำนะคะ เพราะว่าเราใช้น้ำนะคะกับทางวัดนะคะ น้องๆหลายเชือกสิบเชือกนะคะ ก็ใช้น้ำเยอะพอสมควรนะคะเนาะก็ขอบพระคุณคุณแม่กุลธิดามากๆนะคะ ที่ท่านได้เมตตานะคะ เป็นคะแนนนะคะ ให้กับ ทางวัดแล้วก็ให้น้องๆช้างได้ทานน้ำนะคะ กันอย่าง อิ่มแล้วก็ ใช้น้ำกับทางวัดได้อย่าง เอ่ออย่าง เขาเรียกอะไรเนาะได้ได้ให้ประโยชน์กับทางวัดด้วย แล้วก็น้องๆก็มีเอ่ออิ่มท้องด้วยนะคะ ได้ ทานในช่วงบ่ายที่อากาศร้อนนะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆนะคะ อ่านะคะ ตอนนี้นะคะลุงอิ่มนะคะจากช่องนะคะสีดอคำแสนนะคะ เป็นตัวแทนนะคะ ส่งมอบนะคะให้เอ่อ ท่านนะคะ พระอาจารย์นะคะ ได้ อันนี้เรามอบคะแนนค่าน้ำนะคะ จากคุณแม่กุลธิดานะคะ ให้พระอาจารย์นะคะจำนวนสองร้อยคะแนนนะคะ ขอบพระคุณมากๆนะคะ บัวนี่นะคะ สาธุบุญด้วยนะคะ ขอบพระคุณทางวัดด้วยนะคะ เราจะมาขออาศัยน้ำนะคะ ใช้น้ำกับหลวงตานะคะ ก็พึ่งบารมีจากทางวัดนะคะ ขอบพระคุณนะคะหลวงตาจ๋าขอบพระคุณนะคะ สาธุบุญนะคะ กับคุณแม่กุลธิดาด้วยนะคะ ขอบคุณขอบคุณค่ะ ก็นะคะฝากกดติดตามนะคะ ช่องใบบัวช้างครอบครัวด้วยนะคะ ส่งมอบคะแนนของคุณแม่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เราขออนุญาตนะคะ ทางวัดแล้วนะคะ ขอบพระคุณนะคะ คุณแม่จ๋าสำหรับคลิปนี้นะคะแม่ควานจะขออนุญาตทำการปิดไลฟ์นะคะ ไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากทุกคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะแวะเข้ามาเมตตาน้องช้างตกงานทั้งสิบเชือกในหมู่บ้านของเราด้วยนะคะ ก็จะมีมาไลฟ์ด้วยกันห้าช่องนะคะ ก็จะมีใบบัวช้างครอบครัวนะคะ สีดอคำแสนนะคะประกายแก้วนะคะ ควานต้นช้างไทย แล้วก็ไพรคำเมืองนะคะ คุณพ่อคุณแม่สะดวกช่องไหนก็สามารถแวะเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับ น้องๆน้องช้างทั้งสิบเชือกได้เลยนะคะสำหรับคลิปนี้เราจะขออนุญาตทำการปิดไลฟ์นะคะ ไว้เพียงเท่านี้กราบขอบพระคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ